วันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่3สิงหาคม 2568 ก็จะให้ผู้ปฏิบัติธรรมเนี่ย บรรยายธรรมะในหัวข้อเรื่องว่า คุณเชื่อหรือไม่ว่า
การกระทำ
การกระทำของเราทุกอย่างเป็นตัวตนของเรา คนแรกก็เป็นเจี๊ยบ
คุณเชื่อหรือไม่ว่าการกระทำของเราเป็นการบ่งบอกตัวตนของเราเอง หนูเชื่อว่าพฤติกรรมการแสดงออกเป็นการบ่งบอกความเป็นตัวตนของเราเอง เพราะมันคือพื้นฐานของทั้งแนวคิดและความเป็นตัวเราที่เราแสดงออกมาให้เขาเห็นว่าเราเป็นคนหรือมีพฤติกรรมแบบนี้เพราะอะไร อย่างการที่หนูแสดงออกในความในบางอย่างที่เรามั่นใจว่าเราทำได้หรืออะไรเงี้ยมันก็เป็นการแสดงออกให้คนอื่นเห็นว่านี่คือพฤติกรรมคือความเป็นตัวตนของเราว่าเราทำสิ่งนี้ด้วยความที่เรารู้เราเข้าใจหรือความเป็นเราที่เราแสดงออกไปให้เห็นแต่ถ้ามันเป็นตาม แค่ที่เรารู้สึกว่าเราอยากจะทำแค่ปกปิดหรืออะไรบางอย่างเนี้ยมันก็ไม่ใช่ ความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา มันจะทำสิ่งนั้นได้เป็นแค่ระยะหนึ่งหรือความเป็นระยะชั่วคราวหนึ่งที่เราแสดงออกไป แต่ถ้าเป็นความเป็นเราเนี้ยเราก็จะเป็นแบบเนี้ยแสดงออกอย่างเนี้ยให้เขาเห็นว่าเรากระทำแบบนี้หรือทำแบบเนี้ยด้วยความที่เราเป็นคนแบบนี้ค่ะมันก็จะไม่มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าไม่แสดงหรือสร้างภาพบางอย่างเพื่อปกปิดอ่ะมันก็จะเป็นพฤติกรรมความเป็นตัวตนของเราตลอดนะคะ อย่างเช่นแบบใครแสดงออกในสิ่งที่ เราจะแสดงออกว่าเราเคารพหรือศรัทธาหรือทำอะไรด้วยความเป็นเราแบบนี้เราก็จะแสดงออกแบบนี้ให้เขาเห็นมันบางทีหนูก็รู้สึกว่ามันก็เป็นจุดยืนหรือความเป็นเราที่เราอยากจะทำแต่บางอย่างอ่ะมันก็ต้องคิดด้วยว่ามันเหมาะสมที่จะทำหรือไม่อันนี้หนูก็ต้อง คอยพิจารณากับตัวเองนะคะแต่การแสดงออกหรือพฤติกรรมที่ความเป็นตัวตนของตัวหนูเองหนูก็ทำแบบเดิมที่หนูเป็นเนี่ยค่ะ
โอเคเอาจิต มันก็ยากอยู่นะ
ก็ยาก
พูดไปพูดมาก็ยากอยู่นะ
ก็ยาก ยังไม่ได้
ก็ยากอยู่ก็ยากอยู่ก็ยากอยู่ที่จะอธิบาย
ไม่ได้หัวข้อก็เดี๋ยวค่ะก็เดี๋ยวป้าอธิบาย
ก็ยากเหมือนกัน แต่ก็อยากให้เรารู้จักตัวเองไง
คุณเชื่อหรือไม่การกระทำของเราเป็นการบอกตัวตนของเรา กิ๊บเชื่อค่ะ อย่างแรกเลยนะคะสายตาเราอ่ะมันบอกถึงภายในใจเราเลย สิ่งแรกที่มันเห็นได้จากตัวเองและคนอื่นเราเห็นได้จากคนอื่นเหมือนกัน เช่น เอาเป็นการแบบเปรียบเทียบนิสัยตัวเองแล้วกันนะคะเมื่อก่อนอย่างเงี้ยกิ๊บคือการที่กิ๊บเป็นคนดูร่าเริงแบบเนี้ยแต่ว่าเมื่อก่อนอ่ะมันก็ไม่ใช่คนที่มีแนวคิดที่ดีต้องพูดอย่างนี้ การเป็นการร่าเริงของเราเรายิ้มได้หัวเราะได้เป็นปก เรายิ้มได้หัวเราะได้มันก็เป็นเรื่องธรรมดา
พูดไป โรงพยาบาลกรุงเทพ
นัดพรุ่งนี้
มันก็ยิ้มได้หัวเราะได้ปกติแต่ภายในใจอ่ะเราไม่ได้มีทัศนคติที่ดี ฉะนั้นบางทีอ่ะสายตาเราอ่ะมันจะไม่จริง ในบางเรื่องที่เรา ไม่ได้คิดแบบนั้นหรืออะไรก็ตาม แต่ในวันนี้ค่ะ มันต้องเริ่มจากการเปลี่ยนแนวคิดหลายๆอย่างประสบการณ์หลายๆอย่างด้วยใจเราที่เราคิดว่าเราจะไม่ทำร้ายคนอื่นเนี้ยเราจะไม่ทำร้ายตัวเองเราจะไม่ทำร้ายคนอื่นฉะนั้น การเปลี่ยนแปลงนิสัยของเรามาที่เราจะเป็นคนแบบ จริงใจมากขึ้นทำอะไรให้มันตรงไปตามที่ในความคิดเราเป็นมากขึ้น มันก็จะทำให้สายตาเราจริงมากขึ้นและอย่าง เรื่องความ การช่วยเหลือคนอื่นที่มีมากขึ้นมันก็ทำให้สายตาเราอ่อนโยนมากขึ้น และพฤติกรรมการแสดงออกของเราที่มันเป็นคนจริงใจอ่ะเวลาเราอ่ะจะ ช่วยเหลือคนอื่นหรือทำอะไรอ่ะมันก็จะเป็นไปด้วยความจริง ไม่ใช่ต้องการอะไรก็ตามค่ะ มันเลยทำให้หนูรู้ว่าบางทีอ่ะพฤติกรรมคำพูดของเราอ่ะ มันจะสื่อได้หลายๆอย่างเลยว่า อันเนี้ยพูดเพื่ออะไร เราพูดเพื่อเอาใจใส่เขาไหมเราพูดเพราะว่าเรา อย่างการดูแลคนไข้ของหนูอ่ะก็ต่างไปจากเมื่อก่อนมากเลย เมื่อก่อนเราอาจจะทำไปตาม ทุกคนก็คงทำด้วยเงินนะคะ มีปัจจัยแรกที่เราเลือกก็คือเงินเราไม่ได้เลือกเพราะว่าโหเรารักวิชาชีพนี้หรืออะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่สิ่งที่เป็นความคิดตั้งต้นของเราอ่ะอันนี้ก็คือความคิดเมื่อก่อนที่หนูไม่ได้เรียนรู้อะไรเลยแต่ในวันนี้ที่หนูเรียนรู้แล้วว่าเฮ้ย มันคือวิชาชีพที่หนูรักนะมันคือ การที่หนูได้มาอยู่ตรง ผู้ช่วยดมยามันเป็นอาชีพที่หนูชอบมากที่มันท้าทายในบางเวลาที่เราต้องแก้ไขปัญหาหรืออะไรก็ตามอ่ะ แล้วเรายังได้ดูแลคนไข้ที่บางที เขาต้องเผชิญกับอะไร ที่มันเป็นปัญหาหนักๆในชีวิตเขาอ่ะ บางทีอ่ะความเอาใจใส่น้ำเสียงของเราหรือสายตาเราความอ่อนโยนของเราเนี่ยมันคือสิ่งที่พยาบาลทุกคนน่ะแสดงออกได้เหมือนกันหมดเลย เพราะว่าความจริงแล้วคนที่เจ็บป่วยมาเขามีความทุกข์เป็นของเขาแล้ว เราอ่ะจะแสดงศักยภาพตรงนี้ยังไงให้เขาเห็นมากกว่าว่า พยาบาลเรามีจิตใจที่ เอื้ออารีต่อคนไข้ มันคือสิ่งสำคัญมากกว่าค่ะที่จะทำให้คนเขาเห็นว่า จริงๆอ่ะพยาบาลอ่ะมีจิตใจที่ดีได้นะ เรามีการรักษาที่ดีให้คนไข้ได้นะดูแลคนไข้ด้วยความจริงใจได้นะนี่มันคือสิ่งที่เราแสดงออกได้หมดเลยต่อการทำหน้าที่ของเรา ฉะนั้นมันก็เลยเป็นการที่มันแสดงตัวตนของเราได้เหมือนกันค่ะ ทุกเขาเรียกอะไรทุกพฤติกรรมการกระทำนั่นมันคือสิ่งที่แสดงตัวตนของเราได้หมดฉะนั้น การเรียนธรรมะมันทำให้หนู เข้าใจในการแสดงพฤติกรรมของตัวเองมากขึ้นแสดงพฤติกรรมของคนอื่นมากขึ้นอย่างแรกก็คือ บางทีมันเหมือนเป็นเซนส์ที่อาจารย์บอกอะว่าเรามองอ่านคนอื่นด้วยเซนส์บางอย่างที่ ทำไมมันเอ๊ะขึ้นมาอะไรอย่างเงี้ยซึ่งบางทีถามว่าเมื่อก่อนมีไหมไม่มีแต่เดี๋ยวนี้มันจะชัดเจนมากแบบคำพูดนี้ทำไมสะกิดหูน้ำเสียงนี้ทำไมสะกิดหูหรือสายตาแบบนี้ทำไมคนนี้มีสายตาแบบนี้ไม่เหมือนกันกับเวลาเราเห็นกับเขาแสดงกับคนอื่นหลายๆอย่างอะที่มันประมวลผลออกมาแล้ว แต่มันไม่ได้ประมวลผลแล้วให้เรามองคนอื่นด้านไม่ดีนะคะแต่มันกลับมองเป็นประสบการณ์มากกว่าว่าอ๋อเฮ้ยเราจะไม่ทำแบบนี้นะ เราจะเลือกทำ ในแบบที่ อย่างมีอาจารย์เป็นตัวอย่างอย่างเงี้ยมันทำให้หนูเห็นอะไรหลายๆอย่างที่เปลี่ยนไปอ่ะอย่างแรกอ่ะ อย่างหนึ่งที่หนูเห็นประจำก็คือการแก้ไขปัญหาโดยที่ไม่ใช้อารมณ์ ซึ่งบางทีด้วยความเป็นแบบคนเขาเรียกอะไรมุทะลุของหนูอ่ะบางทีมันก็จะทำไปโดยที่แบบบางทีก็ใช้อารมณ์บางทีก็ใช้ความก้าวร้าวหรืออะไรอย่างเงี้ยพอเราเริ่มมองเห็นอาจารย์ทำไม บางทีการพูดเราไม่เห็นจำเป็นต้องใช้อารมณ์เลย มันกลับแก้ปัญหาได้ดีกว่าด้วยซ้ำมันเลยทำให้หนูเริ่มเปลี่ยนแปลงพฤติกรรมตัวเองตรงนี้ไปเรื่อยๆค่ะ ซึ่งบางอย่างอ่ะบางเขาเรียกลักษณะนิสัยมันก็ยังติดของเดิม แต่เราอ่ะต้องบอกตัวเองและกำกับตัวเองไว้ว่าเราจะไม่ทำแบบนั้น นั่นมันคือเป้าหมายที่มันจะมีอยู่ในใจแล้วเราก็จะ มันเหมือนยึดมั่นว่าเฮ้ย บางเรื่องอ่ะถ้าเราพูดไปแบบนี้ผลเสียมันมากกว่าผลที่จะได้ดีนะฉะนั้นเราก็ต้องรู้จักระงับในสิ่งที่มันยังไม่สมควรทำเพื่อให้มันได้ผลดีมากกว่าที่มันควรจะเป็นนะคะเพราะว่าคนมันจะมองภาพแรกที่เขาเห็นเราฉะนั้นเราก็ควรทำในสิ่งที่มันทำให้เขามองเราในภาพดีก่อน ค่ะ
ที่จริงมันก็ยากอยู่นะ เพราะจริงๆแล้วการที่เราบอกว่าคุณเชื่อหรือไม่ว่าการกระทำของเราเนี่ยในทุกการกระทำมันบอกความเป็นตัวตนของเราเนี่ยการที่มันจะบอกความเป็นตัวตนของเราได้เพราะเลยเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่คนจากข้างนอกมองมาข้างใน เราจะมองตัวเองไม่ออกหรอก
ใช่
ว่าความเป็นตัวตนของเราเป็นแบบไหนเราจะไม่รู้แต่ถ้าความเป็นพฤติกรรมหรือนิสัยของเราเป็นคนที่ดี มีความจริงใจซื่อสัตย์นะหรือว่ามีความซื่อตรงและกตัญญูพฤติกรรมที่เราแสดงออกมาเนี่ยมันทำให้คนอื่นเขามองเราได้ว่าเราเป็นคนแบบไหน เราเป็นคนจริงใจไหมเราเป็นคนซื่อสัตย์ไหมด้วยน้ำเสียงแววตาที่คุณบอกนี่แหละมันแสดงออกให้คนอื่นรู้นั้นการที่เราแสดงด้วยความเป็นตัวของตัวเองในด้านความดีในด้านส่วนที่ดีนะมันจะเป็นตัวอย่างหรือเป็นทัศน์เป็นตัวอย่างและที่ดีและทำให้คนอื่นเขาเชื่อใจและไว้ใจเรา การแสดงพฤติกรรมของเราเนี่ยเป็นตัวบ่งบอกวิถีกับการเป็นตัวตนเรามันจะมีสองอย่างคือทำให้เราทำด้วยจิตใจที่ดีงามกับทำด้วยจิตใจที่ไม่ได้เป็นคนเนี่ยเป็นคนทางโลกกับเป็นคนทางธรรมพอดีคุณสามารถที่จะอ้างความเป็นคนทางธรรมได้เพราะคุณปฏิบัติธรรมมา แต่ถ้าเป็นคนทางโลกเนี่ยเวลาพฤติกรรมเขาออกมาเนี่ยนะมันแสดงตัวตนเขาอย่างชัดเจน ถ้ามีอารมณ์โกรธอารมณ์โมโหอารมณ์ไม่พอใจซึ่งเขาไม่สามารถควบคุมตัวนี้ได้ มันเมื่อเราควบคุมไม่ได้หรือไม่เข้าใจหรือไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของเราแต่ถามว่าเรารู้ไหมเรารู้นะเช่นเราเป็นคนขี้โกหกเราเป็นคนเจ้าเล่ห์เราเป็นคนชอบหวังเอาประโยชน์เราจะเป็นคนโลกธรรมแปดคือทำอะไรก็ตามจะต้องได้นู่นได้นี่กลับมาเนี่ยพฤติกรรมที่เราแสดงออกไปเนี่ยนะ แต่พูดกับปุถุชนด้วยกันธรรมดาคนด้วยกันนะมันคิดเหมือนกันมันก็จะรู้อยู่ดี มันก็แสดงว่าไอ้คนนี้อย่างนี้นะ แต่ไอ้คนที่มามองพฤติกรรมมันถ้าเราดีเกินไปมันก็หลอกเราอยู่ดี ใช่ไหมการแสดงพฤติกรรมของเราเนี่ยเราต้องการให้คนอื่นเขารู้ว่าเราเป็นคนทำแบบนี้เราเป็นคนจริงใจเราเป็นคนเนี้ยเพราะเราต้องการให้คนอื่นที่แต่เราการที่เราเป็นคนจริงเราจริงใจจริงซื่อสัตย์มันทำให้เรามองคนอื่นออกด้วยนะ เพราะถ้าเขาไม่เหมือนเราอ่ะ ใช่ไหมเขาก็ไม่กล้าทำเราเยอะเขากลัวว่าเรารู้ แต่ถ้าคุณเหมือนกันต่างคนต่างใช้เล่ห์เหลี่ยมต่างคนต่างใช้ต่างคนก็ต่างแบบเขาเรียกอะไรนะ เหลี่ยมกันอ่ะ ใครจะชนะก็คือชนะใครจะไม่ชนะก็ไม่ชนะ แต่การเป็นตัวตนของเราที่เป็นคนดีมันทำให้คนไม่ดีบางคนไม่กล้าคบเรา หรือคนไม่ดีบางคนกล้าที่จะหลอกเรา แต่นี่สิ่งที่เราทำตัวเองเราซื่อสัตย์จริงใจกตัญญูและซื่อตรงตรงนี้นะแต่ไม่ได้รวมหมายความว่าเราจะต้องแสดงความเป็นคนมีเมตตานะ ไม่ใช่มีขี้สงสารตลอดเวลามันจะทำให้คนไม่ดีหรือไม่คนใช้วิธีไม่ได้มองตรงนี้ของเราออกแล้วเอาความน่าสงสารเอาความที่เราเป็นคนขี้สงสารคนชอบด้วยช่วยเหลือคนมาหลอกเรา ดังนั้นความเป็นตัวตนของเราในสิ่งที่บางอย่างมันก็ก่อให้เกิดดีและไม่ดีดังนั้นความเป็นตัวของตัวตนของเราเราต้องเข้าใจ จริงๆแล้วเราเกิดมาถ้าเราเป็นคนที่ไม่เคยโกหกเลยเนี่ยเราจะรู้ละ ว่าเราไม่โกหก ถูกไหมนี่แหละเราจะเข้าใจความเป็นตัวตนของเราด้วยนิสัยและพฤติกรรมของตัวเราเอง แต่เราการกระทำของเรามันจะแสดงให้ผู้อื่นเห็นว่าเราเป็นคนนิสัยไม่เคยโกหกนะนั่นคือการแสดงให้เขาว่าให้ไว้เนื้อเชื่อใจเราให้เราเชื่อให้เขาเชื่อมั่นในตัวเรา ในสิ่งที่เราเป็น แล้วเขาก็จะมั่นใจในสิ่งที่เราเป็นหรือในสิ่งที่เราอะเป็นผู้ที่กระทำแต่ในสิ่งที่ดีงาม ถามว่าตรงเนี้ยมันทำไปเพื่ออะไรเพื่อว่าถ้าเรารู้จักตัวเราเองดีอ่ะถ้าเรารู้จักตัวเราเองดีเลยนะ เราศึกษาธรรมะแล้วนะเราควรจะรู้ว่าต่อไปนะปัจนี้เมื่อเราเข้าใจตัวเราเราเข้าใจชีวิตมากขึ้นเราควรจะพึ่งปฏิบัติตัวในการใช้ชีวิตแต่ละวันด้วยอะไร ด้วยวิธีการคิดแบบไหนด้วยวิธีการพูดแบบไหนด้วยวิธีการกระทำแบบไหนซึ่งจะไม่ก่อให้เกิดผลไม่ดีของเราในอนาคต นี่คือการที่เราต้องรู้การรู้จักตัวเองเพื่อการรู้จักตัวเองเราก็จะวางแนวทางชีวิตของเราได้แต่ถ้าเราไม่รู้จักการกระทำของตัวเองเราทำไปเรื่อยเปื่อยทำอะไรก็ตามคนอ่านการกระทำของเราออก คนในโลกนี้มีไหมที่อ่านการกระทำของคนอื่นไม่ออกมีเพราะเขาคนเหมือนกัน เวลาเมื่อกี้ยังสอนคิดว่าคำว่าศีลเหมือนกันไม่ใช่หมายความว่าคุณมีศีลห้าเหมือนกันนะ หมายถึงวิธีการใช้ชีวิตคุณเหมือนกัน คิดในแนวดีก็ดีเหมือนกันคิดในแนวไม่ดีก็คิดในแนวไม่ดีเหมือนกันหรือว่าคิดในการทำร้ายผู้อื่นก็จะเป็นคนทำร้ายผู้อื่นเหมือนกันมันถึงอยู่และใช้ชีวิตร่วมกันได้ คำว่าศีลเสมอกันคือแนวคิดคนดีก็อยู่กับกลุ่มดีกาอยู่ฝูงกาหงอยู่ฝูงหง หงไปอยู่ฝูงกาได้ไม่ได้แป๊บแป๊บกาไปอยู่ของฝูงหงได้ไหมแป๊บแป๊บ โจรไปอยู่คนดีมันก็อึดอัดคนดีไปอยู่กับโจรก็อึดอัด นี่คืออะไรธรรมชาติ ดังนั้นการกระทำทุกการกระทำของคุณบ่งบอกตัวเองคุณต้องทำเป็นตามธรรมชาติในสิ่งที่คุณรู้ว่าควรทำหรือไม่ทำควรพูดหรือไม่ควรพูด หรือการคิดต่างๆและการคิดทำให้เรามีทุกข์คิดได้ทำให้เรามีความสุขมีความเศร้าหรือมีความเราจะไม่คิดอะไรเลยแต่เราจะคิดแต่อยู่ในปัจจุบันถ้าอดีตเราคิดไปถึงอดีตเราก็จะถามอดีตว่าอดีตเนี่ยมันผ่านมาแล้วนะเราจะไม่เศร้ากับอดีตนะ แล้วเราก็ไม่ได้ไปสุขใจหรือประสบความสำเร็จกับอดีตเท่าไหร่แต่อดีตมันคือการจรรโลงให้เราเนี่ยมีประวัติศาสตร์ของตัวเอง พฤติกรรมการกระทำของเราตามประเพณีเขาเรียกเรามีจริยธรรมของตัวเองเช่นนับถือปู่ย่าตายายนับถือพ่อแม่กตัญญูกับพ่อแม่กตัญญูกับ ชาติพระมหากษัตริย์ ชาติศาสนาพระมหากษัตริย์นี่เขาเรียกว่าเรามีจริยธรรมหรือวัฒนธรรมประเพณีของตัวเอง เนี่ย จริงๆแล้ว มันก็ยากอยู่ในนี้ที่คนมันที่พวกคุณคิดมันก็ยากอยู่นะ ตอนแรกป้าน่ะคิดว่ามันไม่ได้ยากก็หมายถึงว่าพฤติกรรมที่เราแสดงออกเนี่ย อันนี้ต้องการให้คุณสอนคุณว่า เวลาคุณไปเจอใครอ่ะ มองพฤติกรรมเขา เหมือนที่เขามองพฤติกรรมเรา เพื่อให้เขารู้ว่าเราคนอย่างเราเป็นแบบไหน คุณไม่รู้เลยคุณก็หาข้าราชการอ่ะ บางทีสมมติว่าเราทำธุรกิจไปหาข้าราชการเราก็ต้องมองพฤติกรรมคนราชการคนนี้เป็นคนซื่อตรงไหมคนนี้เป็นคนต้องการอะไรคนนี้จริงไหมแม้แต่ไม่ต้อง เรียนปริญญาโทปริญญาเอกเนี่ย ดู supervisor เราที่ชอบอะไร ทุกขั้นตอนในการใช้ชีวิตนะ จะต้องมี เครื่องทุ่นแรง รู้ว่าต้องการให้รวดเร็วยังไงรู้คือต้องยอม ดังนั้นเราจะเป็นผู้เรียนรู้ข้างนอกด้วย และเรียนรู้นิสัยเรา แต่จริงๆบางคนเนี่ยเป็นคนซื่อตรงมากเลยนะ แต่ไม่รู้หรอกว่าตัวเองเป็นคนซื่อตรงขนาดไหนได้แต่บอกฉันเป็นคนซื่อตรงฉันไม่กินนะ รู้แค่นี้แต่ไม่รู้ว่าคุณสมบัติของมันตรงนี้คืออะไร ไม่รู้ว่าคุณสมบัติของนี้ของมันเนี่ยของเราที่มีอ่ะต้องใช้กับใครหรือไม่ใช้กับใคร <laughs> ถูกไหม หรือใช้ถูกเวลาไม่ถูกเวลา ถูกคนถูกเวลาถูกสถานที่ เนี่ย เราต้องรู้คุณสมบัติของเราแต่ไม่ใช่คุณสมบัติของเรานี้แล้วเราเชื่อมั่นอย่างสุดโต่งว่าสิ่งที่เราทำเนี่ยต้องถูกแล้วถูกแล้วใครจะยังไงก็แล้วแต่อย่างที่เมื่อกี้บางอย่างที่เจี๊ยบเขาก็พูดว่ามันก็ไม่ถูกไง เพราะบางอย่างความซื่อตรงเรามันกลับมาทำร้ายเรานะ เพราะไม่ถูกที่ถูกคนถูกเวลา มันกลับทำร้ายเรา ไม่ใช่ว่าความซื่อตรงซื่อสัตย์จริงใจเรามันจะเป็นผลประโยชน์กับเราอย่างเดียวนะไม่ใช่ ยิ่งเวลาเราเป็นเจ้านายคนนะเป็นหัวหน้าคนเป็นเจ้านายคนเป็นครูอาจารย์ใครๆที่เราต้องอบรมเรายิ่งต้องระวังตัวเนี้ยมากเลยจริงใจซื่อสัตย์ซื่อตรงอะไรพวกเนี้ยเราทำยังไงที่จะให้เรารู้สึกให้เขารู้สึกว่าเฮ้ยเราไม่ได้เข้าข้างใครนะไม่ใช่บอกเธอผิดอันนี้ถูกอะไรเงี้ยไม่ใช่ เราจะใช้วิธีการยังไงที่จะให้ออมชอมกันหรือประนีประนอมกันหรือให้เขาแบบแบ่งแบบว่าคนนี้ผิดนะก็ขอโทษกันหรือพูดให้มันดูรู้สึกไอ้นี่น่ะยิ่งเรา เขาคิดบอกยิ่งสูงยิ่งหนาว ตำแหน่งคุณยิ่งสูงตำแหน่งยิ่งคุณไปเป็นเนี่ยต่อไปคุณอายุเยอะคุณก็จะเป็นหัวหน้าของเด็กน้องๆที่เขาจะเรียกคุณเนี่ยเราต้องอบประพฤติตนหรือวางตนยังไง เช่นเราว่าเราเป็นคนแบบยึดมั่นในหลักเกณฑ์นะยึดมั่นในการปฏิบัตินะหรืออะไรนะเราแสดงเขารู้เพื่ออะไรให้เขาเกรงกลัวเราไม่กล้าผิด เฮ้ยอย่ามาสายนะถ้ามาสายไม่ได้นะต้องโดนนะไม่ใช่อีกคนมาสายไม่อะไรอีกคนมาสายไม่ได้เนี่ยไม่ใช่ไง ความซื่อตรงก็อะไรเขาใช้ในเวลาปฏิบัติต่อผู้เป็นอยู่ใต้บังคับบัญชาหรือเป็นลูกน้อง แม้แต่คนแบบลูกจ้างในบ้าน หรือลูกจ้างบริษัทของเราอะไรก็ตามเราต้องวางตัวให้สมัครมันเป็นกลางเพราะอะไร การกระทำของเราตรงนี้มันจะได้ความได้ใจของคนอื่นแล้วทำให้พื้นที่จิต หรือว่าเจ้าที่เจ้าทางในสิ่งที่เราเจ้าของบริษัทเนี่ยมีความเจริญยิ่งขึ้นด้วยซ้ำ เพราะเราไม่ได้เป็นคนคดโกงเราไม่ได้เป็นคนซื่อตรงจนเกินเวลาจนเกินไปไม่ใช่ตรงอย่างนี้ทำผิดละ อย่างเอาเงี้ย บดีภาพมันขึ้นมาเราเป็นเจ้าของร้านขายของเป็นเซเว่นหรืออะไรก็ได้ที่เราเป็นแฟรนไชส์เขามาหรืออะไรก็ตามมีคนมาขโมยนมผงเด็กแล้วเขาไม่มีตังค์จริงอ่ะ บางคนจับส่งตำรวจแล้วเขาอ้างไงก็บอกเขาแบบลูกเขาไม่มีนมจริงอ่ะ ใช่เขาทำผิดไหมผิด แต่ตรงนี้ควรให้ความสงสารเขาไหม ของคุณแค่ไม่กี่ถุงเนี่ยคุณได้นะแต่คุณให้เขาจับไปแล้วพอเขาจะประกันตัวหรืออะไรก็ประกันไม่ได้ แล้วถ้าประกันไม่ได้อ่ะแค่ลูกเขาไม่มีของกินแล้วสมัยเนี้ย คุณดูสิ สงครามในบ้านเราก็จะมี สงครามระหว่างพวกนั้นก็จะมี ใช่ไหม อเมริกาเนี่ยก็ยุให้เขาทะเลาะกันเพื่อขายอาวุธมั่งเพื่ออะไรมั่งแล้วเพื่อทำอะไรเพื่อให้ตัวเองหมดหนี้ที่ตัวเองเป็นหนี้เยอะแยะไปหมดเลย เนี่ย แล้วก็จะมาเล่นประเทศเราเดี๋ยวก็เข้าข้างเราเดี๋ยวก็เข้าข้างเขมร คุณดูสิ บ้านเราทุกวันนี้นับวันคนจนยิ่งจนนะ ถูกไหมดังนั้นอะไรที่เราพอช่วยได้แต่ก็ต้องดูไง ถูกไหมดังนั้นสิ่งที่เราฝึกอะถ้าเราอะ ฝึกด้วยใจที่แท้จริงของเราเรารู้ว่าเราเป็นคนไงปุ๊บเราจะไปเทียบเปรียบเทียบคนที่เราจะช่วยได้เลยสายตาไม่ใช่ละโกหกนะอะไรอย่างเงี้ย แต่ถ้าเราเป็นคนประเภทนี้ด้วยกันอ่ะมันจะมองกันออกว่าอ๋อมันขี้โกหกกูขี้ ไม่เป็นไรวะ เราแสดงความจริงใจแสดงทุกอย่างคนอื่นเห็นเพื่อให้เขาเกรงขามเพื่อให้เขาเกรงกลัวว่าเราเป็นคนจริง เราจะได้ไม่สร้างปัญหาให้ตัวเราเอง เราเป็นคนตรงนะ ถ้าเธอไม่ตรงมาเนี่ยเวลาเราตัดสินใจเธอก็ต้องมีผิดหรืออะไรอย่างเงี้ยทำนองถ้าเราเป็นหัวหน้านะในอนาคตแล้วพวกเรายุคขนาดนี้ล่ะ เพราะพวกเวลาคุณตอบแล้วคุณตอบหรือว่าบรรยายได้รอบคอบเนี่ย เป็นเพราะคุณมีหลักในการปฏิบัติอยู่บ้างแต่บางทีหลักบางหลักเนี่ยมันยังไม่เข้ากับสิ่งที่คุณอธิบายได้เพราะมันลึกซึ้งอันนี้ค่อนข้างยาก เพราะส่วนมากเราจะมองจากข้างในออกข้างนอกแต่คราวนี้เราจะแสดงข้างในออกข้างนอกเพื่อให้คนข้างนอกมองมาดูพฤติกรรมของเรา แต่การแสดงออกข้างนอกของเราเราต้องรู้จักพฤติกรรมของเราด้วย แล้วเพื่อที่ว่าอะไรเวลาการแสดงทุกครั้งของเรามันจะเป็นธรรมชาติของเราเป็นธรรมชาติของตัวเราความเป็นตัวเราเนี่ยความเป็นคนซื่อตรงซื่อสัตย์จิตมีความกตัญญูรู้จักบุญคุณคนเนี่ยมันจะแสดงออกดอกออกมาอย่างเป็นธรรมชาติไม่ใช่อย่างออกมาเสแสร้ง เพราะมันจะเสแสร้งไม่ได้ เพราะถ้าถึงเวลาที่มันจำเป็นจะต้องไม่อย่างหัวหน้าเขาพูดมาแล้วก็จำเป็นจะต้องแบบรับฟังเนี่ยก็รับฟังเฉยๆแต่เราไม่ได้เสแสร้งเรารับฟังแต่เราไม่ได้ออกความคิดเห็นนะ จะเป็นการยอมก็ยอมไงยอมที่จะรับฟังแต่ ไม่คิดที่จะโต้แย้งหรือโต้เถียงเพราะไม่ใช่หน้าที่ ถ้าเขาถามความเห็นความเห็นของหัวหน้าว่าไงคุณคิดไงต่อให้เขาคิดผิดนะความเห็นของหัวหน้าว่าไงคุณก็ต้องตอบไปความเห็นหัวหน้าบอกว่าแล้วแต่หัวหน้าละกันเพราะเราเป็นลูกน้องเราก็รับทำตามสั่งที่หัวหน้าสั่ง จบเห็นไหม เนี่ยมันต้องมีปฏิภาณไหวพริบอ่ะ การที่เราจะมีปฏิภาณไหวพริบได้คือการที่เรามีสติในการจิตเมื่อไหร่ที่สงบนิ่งเป็นอัตโนมัติเราจะมีสติและสัมปชัญญะหรือระลึกรู้ได้โดยอัตโนมัติ ไม่งั้นเราก็ พอเราแบบไม่พอใจว่าไม่ถูกใช่ไหมไม่ถูกต้องเราอึ๊บเงี้ยเขารู้ละ เห็นนะแต่ถ้าเราเป็นคนฝึกให้จิตเราสงบในการปฏิบัติธรรมในการนั่งนิ่งๆในการอะไรก็ตามแต่ในใจเราไม่ได้คิดอะไรปุ๊บเมื่อเราฝึกไปอย่างนี้แบบว่าจิตใจเราณเวลานั้นพอเราไปใช้ ไปในชีวิตประจำวันปุ๊บจิตใจมันจะเป็นแบบนั้นเลย มันจะไม่คิดละไปทำงานทำงานอ๋อต้องเตรียมนี้เตรียมนี้เตรียมนี้โอเคเรามันจะคิดขึ้นมาเป็น step เองโดยไม่ต้องไปเตรียมไว้ก่อนเลยเพราะสิ่งที่เราเคยทำ งั้นนี่แหละคือพฤติกรรมนิสัยของเราเช่นเราทำแล้วเราไม่เคยแบบทำให้มันผิดพลาดเลยโอกาสผิดพลาดเนี้ยผิดมีแต่การทำทุกครั้งแล้วไม่ผิดพลาดนั่นคือการที่เราเป็นคนนิสัยที่รอบคอบ มากกว่าไม่รอบคอบ คนก็มองมาโอ้ยเขาคนนี้ทำเชื่อใจได้นะเนี่ยรับรองผิดพลาดน้อยเห็นไหม พฤติกรรมการกระทำของเราเนี่ย ทำให้คนที่เขามองมาเขามีความเชื่อมั่นเราไหมเขามีความนับถือเราไหมเขามีความรู้สึกเราเป็นคนดีไหมเขามีความรู้สึกไว้ใจเราไหม งั้นทุกการกระทำที่เราทำไปเราต้องทำด้วยการที่เป็นปกติหรือเป็นธรรมชาติของการใช้ชีวิตของเรา ถ้าวิธีการคิดแบบไหนที่เราไม่ดีเราก็พยายามฝึกหัดที่จะเปลี่ยนแปลงแนวคิดหรือวิธีการคิดของเราเพื่อให้ใช้เป็นปกติและเป็นธรรมชาติ ความเป็นปกติของเราและเป็นธรรมชาติของเราสามารถทำให้เราใช้ชีวิตได้ในแต่ละวันเนี่ยอยู่ได้ในทุกสถานการณ์ที่เกิดขึ้นกับเราไม่ว่ามันจะดีหรือไม่ดี เพราะถ้าไม่ดีเราก็จะแก้ไขถ้าดีเราก็ยอมรับแค่ผลมันไม่ใช่ว่าได้แค่นี้อยากได้คืบเอาศอกไม่ใช่ เราจะยอมรับมันได้เพราะเราจะเข้าใจในวิถีการใช้ชีวิตเข้าใจวิถีของสิ่งที่มันเกิดขึ้นทุกการกระทำจะมีผลเสมอ งั้นทุกการกระทำเราบอกตัวตนของเราก็คือตัวตนของเราก็คือเป็นผลที่ทุกการกระทำเกิดขึ้นมามันคือเป็นผลที่บอกว่าเราเป็นคนแบบไหนเราคนมีนิสัยแบบไหนเราเป็นคนทำอะไรบ้างคือเป็นคนเลวหรือทำร้ายคนอื่นหรือชอบช่วยเหลือคนอื่นหรือเป็นคนดี แต่ไม่ว่าทุกอย่างมันมีด้านสองด้านอย่าให้คนเขามองเราเป็นแค่เป็นคนโง่คนหนึ่งเราจะโง่ไปบางครั้ง ที่เราแกล้งโง่ แต่แม้ว่าเราจะโง่จริงในบางครั้งก็ไม่เป็นไรเป็นประสบการณ์อะไรของเราที่จะเสียรู้คนแต่การเสียรู้ต้องไม่ได้มากมายแล้วทำให้เรารู้สึกแบบเซหรือทำให้เราลำบากใจไม่ว่าจากเรื่องการมายืมเงินหรือการจะช่วยเหลือคนอื่นอะไรเนี่ยเราต้องอยู่ในพื้นฐานของความเป็นจริง ไม่ใช่ฉันมี100ฉันให้เธอ50ถ้าสนิทกันมากๆยอมได้ไม่ใช่ฉันมี100คนมาขอเอาไปเลย70 50ฉันยอมอดเพื่อเธอเพื่ออะไรอ่ะ เพื่ออะไร คนนั้นก็สนิทกับคุณเหรอคนนั้นก็เคยเสียสละให้คุณเหรอ คนนั้นก็เคยให้คุณเหรอ นี่แหละ ที่เราต้องฝึกสติของเราหรือฝึกสมาธิให้มีสติรอบรู้ตรงนี้แหละเพื่อช่วยชีวิตเรา ในการใช้ชีวิตทุกวันเมื่อมีสิ่งมากระทบไม่ว่าจะกระทบหูตาจมูกลิ้นกายใจของเราเราจะรู้เรื่องหมดเลย และเราก็จะแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นได้หรือจะทำปัญหาที่มันไม่ได้เกิดขึ้นน่ะให้ไม่มีปัญหา ใช้ชีวิตโดยมีปัญหากับกระทบกับสิ่งที่มีปัญหาใช้ชีวิตไปตามปกติการแก้ไขตามความไม่ปกติที่มันเกิดขึ้นในแต่ละวันเอาแค่แต่ละวัน วางแผนได้ไม่ได้ แต่อย่าคาดหวังซะจนเกินไปว่าพรุ่งนี้ทำนี้ต้องสำเร็จสำเร็จสำเร็จไม่ได้ เนี่ย เห็นไหมขนาดเราคาดหวังเนี่ย ไปเล่นหวยเนี่ย25ไม่เล่น52อะคิดดูกันละกัน เห็นไหม เชื่อมั่นตัวเองสูงนะ แต่พอเรากลับมาไม่ออกทั้ง25 52เนี่ย เพราะมันไม่ใช่โชคของเราถามว่าสิ่งที่เราคิดถูกมันก็ถูกแต่สิ่งที่เราได้มาคือเราเสียดาย
เออ
ใช่ไหม แต่พอเราซื้อ25เราซื้อ52ด้วยแล้วมันไม่ออกเราบอกไม่น่าซื้อเลยว่ะ52เพราะเสียเงิน
ใช่
ถูกไหมดังนั้นอ๋อโอเคหยวนไม่มีช่องนั้นเอาแบบเข้าไป นะ ป้าบอกคุณเจี๊ยบไป450ในตอนวันที่22ป้ารู้แล้วคุณเจี๊ยบลืมเพราะเขาไปอยู่ต่างประเทศไง
อ๋ออ๋อ
เราก็ไม่ว่ากัน
อืม
น่ะ ใจเรายังบอกเลยแบบมีนะยังอยากจะเลยแม่ ก็แม่มาจริงๆแม่มาพอมันออกอะป้านึกได้แม่ให้เล่น525รู้ไหม
อ๋อ
มันไปออก3ตัวข้างหน้าไง
เออสามตัวหน้า
สามตัวหลัง
ใช่
สามตัวหลังก็ออกนะ52อ๋อไม่ใช่521
521
เออ
ฮะ3ตัวละ521เหรอ
ใช่ ไอ้สามตัวท้ายอ่ะ521 ใช่
521 ไม่รู้แล้วทำไมของมันไม่ให้เราไว้ว่าถูกอะ
เลขท้ายสามตัวไม่ใช่เลขท้ายสามตัว521ใช่
ข้างหน้าหรือข้างหลัง
ข้างหลังข้างหลัง
ก็ซื้อเหรอ
ป้าสิ
ซื้อสิ
มันก็ถูกแล้วล่ะ
มันไม่เห็นบอก
ฮะ
มันไม่เห็นบอกมาเลย
อืม
แต่ป้าจะถูกไอ้สลากออมสิน80 บาททุกงวดเลยนะ
<laughs> เลยไม่ได้อย่างอื่นเลย <laughs> มัวแต่
ทุกงวดเลยงวดที่เราก็ถูก
ถูกสลากออมสินอยู่
ถึง 24 บาท
จริงๆเอ๊ะ หรือมันไม่มี5เราไปซื้อ7วะ เดี๋ยวก่อนนะ งวดที่แล้วซื้อจริงงวดนี้ก็ซื้อตั้งแต่แรกเลย
512 นี่ไง เลขท้าย3ตัวไง512หนูซื้อ
ไม่มี521ไม่มี
512
512
ไม่มีเราซื้อ521ไอ้
512
อ๋อ
เจี๊ยบพูดซะตกใจเลย
หนูซื้อ 12หนูซื้อ 125
ทำไมเงินไม่เข้าวะ
อะไรวะ
512
ไม่ได้สิ ใช่ไหม นี่ตรงวันนี้นี่เขาดูเลยนะเนี่ย
เรื่อง
บอกการกระทำการกระทำ
ป้าซื้อสองอุ้ยหนูก็ซื้อ
เออจริงด้วย
แม่
กลับเลยเลขกลับ
เราไม่หลอกหรอก
หนูซื้อแค่
เราซื้อให้คุณเนี่ย ไอ้ว่าข้างหน้า
เนอะเออ
ดูแต่ข้างหลัง
อ๋อถ้าบ้านซื้อข้างหลังออกก็ได้ถูก
เออแล้วข้างหลัง
เกือบแล้ว
ข้างหลังหนูมีแต่125
เนี่ย
ก็เห็นเลขนั้นเราก็ต้องซื้อเลขนั้น
แม่บอก521ไม่ได้จะถูกดิใช่ไหม เราคุยถึงไหนลืมเลยเนี่ยตกใจ
การกระทำบอกตัวตนเลยนะ
นี่
ซื้อหวยเร็วเลย
ก็ ซื้อไว้ฟุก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  ซื้อทุกงวดแหละ2 ใบ
เออ
อันเนี้ย
ลุ้นลุ้นเอาไว้ลุ้น
ลุ้นลุ้นลุ้นไม่ได้ก็ถือว่าอุดหนุนรัฐบาลตอนน่ะเอาเป็นว่าจบนะแค่นี้เลยนะการจำไม่ได้โอเค
ใช่
ไอ้เจี๊ยบมาช็อตให้